มาสิมาสิ กูทิมด้วยกุญแจจริงด้วยมาสิ มา กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน และในวันนี้อันจิจะมานำเสนอเกมเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้ไปค้นพบจาก Google Play Store มา และเขาก็ได้มีชื่อเกมว่า Hunted Hospital Evil Horror Game ลักษณะหน้าปกเกมจะเป็นผีน้อยซอมบี้นะครับ เลือดอาบเต็มปาก ปริศนาภายในบ้านหลังนี้ เราจะต้องไปค้นพบกันแล้วล่ะ เริ่มได้ วันที่หนึ่ง ลักษณะเหมือนกับเรากำลังจะตื่นขึ้นมาจาก ห้องห้องหนึ่งนะครับ บรรยากาศวังเวงชวนขนหัวลุก แปลกๆดีนะครับ เหมือนจะอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่าเนี่ย ลักษณะเหมือนจะเป็นโรงพยาบาลนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเดินตาม ทางไปก่อนนะฮะ เช็คสำรวจ ตรงนี้ต้องการกุญแจ เฮ้ย ใครร้องวะ โอ้ย โอ้มันต้องมีตัวอะไรอยู่ในนี้นะฮะ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนฮะ เดี๋ยวผมต้องเดินเช็คสำรวจไปบริเวณรอบๆก่อนนะครับ มีให้เรากดสำรวจเช็คดูนะครับนี่ฮะ กดรูปมือเข้าไป ไม่มีนะครับ ใต้เก๊ะไม่มีฮะ นี่ตู้ไฟ เหมือนตู้ไฟจะเสียนะฮะ ขึ้นไปก่อนนะครับ ชั้นสอง อุ้ย เสียงมันคลางอยู่แถวนี้นะฮะ เฮ้ย อีบ้าเฮ้ย มันมาจากไหนวะ เฮ้ย นี่ก่อน โอ้โห ตกอกตกใจหมดเลยโอ้โห จะตามหมาเปล่าวะเฮ้ย เฮ้ย มันลงมาแล้วฮะ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นพวก ใจเย็น ใจเย็นไอ้น้อง อย่าจังหวะนี้แหละ ไปก่อนแล้วเว้ย น่ากลัวจริงๆเลย เดินเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ต้องรีบไปก่อนครับ จะเอาเวลาไหนมาค้นหาปริศนาลองดูใต้เก๊ะดิ ไม่มีอะไรนะมาหรือเปล่าวะ ตามมาเปล่าวะ ดูดิ โอ้ยังไม่มานะฮะ ยังไม่มานะฮะ ยังไม่มา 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 โอ้ยระแวงนะเนี่ย ต้องหาของด้วย ต้องมาระแวงไอ้ ผีน้อยนี่ด้วย มาแล้วครับโอ้มเดินสะงอกสะแงกมาแล้ว เฮ้ย ตรงมาเหมือนมันจะตรงมานะ ขึ้นไปหลบก่อน หลบก่อนนะ หลบก่อน ไปยังวะ ไปยังวะ ดูดิ ดูดิ อุ้ยมาแล้ว มาแล้ว เงียบๆนะเพื่อนๆ มันมาแล้วอะ มึงไปเลย มึงเดินเข้าไปงั้นแหละ จังหวะนี้แหละ ไปก่อนไปก่อนเฮ้ย เสียวสันหลังเว้ย ดูนี่แอบดูตรงนี้ก่อน ไม่มีจังหวะนี้แหละ เปิดเร็วๆสิโอ้ย มายัง ไม่มาเก็บ ก่อนนะได้กุญแจมานะครับเฮ้ยมาแล้วไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหมันจะเก็บกุญแจไม่ได้เก็บเลยโอ้ยหนีก่อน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 นะ โอ้ย อย่าตามมานะเว้ย อย่าตามมานะ ไอ้บ้า ไปก่อนแล้ว โอ้ยพลาดเก็บกุญแจนะเดี๋ยวอ้อมทางหลังนี่แหละ อุ้ยมีบันไดอีกที่หนึ่งครับ ลองขึ้นไปอ้อมฮะ มันจะไปโผล่ตรงไหนเนาะ ไปดูเป็นประตูใหม่นะครับ เอ้าโผล่มาตรงนี้นะครับ อ๋อโผล่มาที่เดิมนะ ที่เดิมนะเดี๋ยวไปสำรวจโต๊ะตรงนี้ก่อนมีไหม ตรงนี้สำรวจไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ มายัง ยังไม่มานะเข้าประตูนี้ก่อน เปิดเข้าไปฮะ มีอะไรให้สำรวจบ้าง ดูสิ ยังเหลือกุญแจสีม่วงตรงนั้นที่ตกไว้ยังไม่ได้เก็บมานะฮะ เดี๋ยวสำรวจเพิ่มก่อนครับ ค่อนข้างที่จะ ลุ้นระทึกทีเดียวโอ้เจอตะขอเก็บมาเฮ้ยเหมือนมันจะมานะฮะเหมือนมันจะมานะ มีการหลบใต้เตียงได้ด้วยนะครับเฮ้ย มายัง อย่า ไป อุ้ย น่ากลัวว่ะ อยู่แถวหน้าห้องแหละเดี๋ยว ลองออกไปดูฮะ ลองไปดูนะครับเผื่อมันยังไม่ไปไหน มายังเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเดินย้อนกลับมาทำไมวะ โอ้ยมันไม่เห็นนะฮะ เหมือนมันจะเห็นแต่มันก็เหมือนจะไม่เห็นนะฮะ ไปยัง ได้ตะขอมาแล้วเดี๋ยวผมเจอไม้ขวางประตูฮะ ใช้ได้ไหมเนาะ ลองกดใช้โอเคครับเรียบร้อยไม้หลุดมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วเว้ย ไปยัง เอาเข้าที่เดิม จังหวะนี้แหละ <laughs> เราไวกว่านะครับเราวิ่งไวกว่าทิ้งไปก่อนทิ้งตะขอไปก่อน จะเก็บกุญแจเนี่ยครับต้องเก็บ เอาไปกดเกะอีกเอามันมาแล้ว เฮ้ย จะเก็บกุญแจ เก็บสิ ยี่มาแล้วโอ้โห วิ่งหาที่เปิดไม่มีเลย ต้องวนกลับมาเจอมันอีกเนี่ย เฮ้ยโอ้ย หลบสิ <laughs> ไวกว่าเว้ยไม่กลัวเว้ย กดใช้ไม่ได้นะ เฮ้ย มันจะมาแล้ว เอา โอ้โห ไม่ใช่นะไม่ใช่นะมึงมาดิ ทิมโดยกุญแจนี่ด้วยเอาดิ ทิมกูทิมกุญแจด้วย ไอ้โง่ โอ้ย ไปหาเปิดห้องไหนดีวะ โอ้ย เดี๋ยว เช็คไปก่อนฮะ มีอะไรไหม เอ้ากุญแจแดง ต้องทิ้งม่วงก่อนนะครับต้องทิ้งม่วงก่อนนะครับเฮ้ยเร็วๆสิเร็วๆ เอาเอ้ยโชคดีเฮ้ยมันเลี้ยว เอาเฮ้ยมา อยู่เฉยๆสักนาทีได้ไหมวะไอ้ผีบ้านี่ โอ้ยต้องลงไปเปิดฮะหาที่เปิดไปเรื่อยนะครับ เหมือนผมจะเห็นตู้เซฟนะฮะ เดี๋ยวลองมาใช้กับตู้เซฟดูนะครับ เร็วๆสิเดี๋ยวมันมา โอเคใช้ได้นะครับ เป็นสมุดนะฮะเป็นสมุดโน้ตเดี๋ยวหยิบมาดูสิมีอะไร จะเขียนโค้ดไว้ครับโค้ด8848น่าจะเป็นโค้ดรหัสประตูทางออกนะฮะ ทีนี้เราได้รหัสมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองไปใช้ดูนะ เอ๊ะ เอา เปิดไม่ได้อีก เหมือนกับช่องไฟที่ใส่รหัสมันดับนะฮะ เราต้องไปแก้ไขตรงตู้ไฟหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลงไปเช็คดูนะฮะ แต่ก่อนอื่นต้องเก็บกุญแจนี้ไว้ใช้ก่อนนะครับเฮ้ย ค้างอยู่ข้างหูตรงไหนวะ อยู่ไหนวะ อุ้ยเร็วๆสิจะเก็บช้าจังเลย ไหนวะเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยมาเดินมาตอนไหน <laughs> ลงนี้แหละ ลงตรงนี้เลยฮะ วิ่งลงไปแล้วไม่เจออะไรนะครับ ช่องอะไรเดี๋ยว ต้องเข้าไปดูกันฮะผมเหมือนจะเป็นช่องแอร์นะฮะ เป็นช่องลมเฮ้ยลงไปดูสิ เฮ้ยทำไมตันอย่างเงี้ย เฮ้ยไปได้ไหมโอเคเลย เอ้านี่มันชั้นเดิมนี่หว่าเอ๊ะเมื่อกี้ผมก็วิ่งลงมาแล้วไม่เห็นจะมีอะไรนะ แต่ประตูนี้ ใช้ได้ไหมตอนนี้ โอเคใช้ได้นะครับ ได้นะครับมีอะไรไม้กระดาน เราได้ไม้กระดานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจชั้น2ดูนะครับ เผื่อมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะได้ไม้กระดานมาครับ โอ้โหไม่พ้นมึงสักทีเลย มึงออกจากชีวิตกูได้ไหมเนี่ย กูจะฟาดได้ฟาดไปแล้วเนี่ยไปทางนี้แหละ ไปทางนี้แหละอ้อมแล้วเว้ยอ้อมแล้วเว้ยเฮ้ย นี่ฮะเป็นเหมือนจะไม้ตรงนี้ยังไม่สำรวจนะฮะ ผมต้องสำรวจก่อนนะครับ อ้าว เข้าทางเลยอย่างนี้เดินข้ามสิครับลักษณะจะเจอเหมือนโดนัทนะฮะ ใช่โดนัทไหม อะไรก็ไม่รู้นะฮะกลมๆลงตรงนี้เหรอมั้ง ลงตรงนี้แหละ ยี่ ข้ามาแล้วเดี๋ยวลงไปใช้กับช่องไฟดูนะครับเผื่อจะใช้ได้นะฮะนี่แหละฮะมันระเบิดอยู่ตรงนี้ต้องใช้ดูครับ โอเคไฟติดเรียบร้อย รหัสนะครับรหัสน่าจะเป็น88อะไรสักอย่างเดี๋ยวต้องไปดูครับผมทิ้งไว้บนชั้นนี้ฮะ มีไหม ไม่อยู่โปร่งมันไม่อยู่นะครับโอ้โหนั่นน่ะสมุด ผมเจอสมุดของผมแล้ว มาดูรหัสหน่อยสิ88อะไร 8848 8848ฮ่าใส่ได้ใส่8 8 4เร็วๆ8เร็วๆเปิดสิเปิดให้กูสิ โอ้ยเปิดสิวะมันจะมาแล้วกดอะไรต่อกดอะไรต่อเคลียร์เคลียร์เร็วๆเคลียร์กด มาเปิดไหมเปิดเอ้ยเสียงมันมาแล้วเร็วๆเปิดเปิดเปิดโอ้ยมาแล้วอย่าทำกู สุดท้ายรอดไม่รอดเพื่อนๆลองไปติดตามเกมดูนะครับหาโหลดได้ที่ Google Play Store นะฮะเข้าใจว่าเกมนี้น่าจะมีหลาย stage ให้เลือกเล่นนะครับมีระดับโหมดความยากง่ายอยู่นะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับจากวันนี้ผมขอตัวสวัสดีจ้า